ฮิวะบะเราะกาตุฮ ة อัลฮัมดุลิลลาอัลฮัมดุลิลลาขอบคุณต่อลอสุบฮานะตาลาผู้ประทานปัจจัยังชีพให้กับพวงเบาผู้ศรัทธาทุกคนพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดอลลลัมนั้นท่านนบีคือเป็นแบบฉบับแบบอย่างที่ดีที่สุด ที่อัลลอฮฺสุบฮานวะตะลาได้แต่งตั้งให้ท่านนาบีนั้นมาในยุคของประชาชาติยุคสุดท้ายและท่านนาบีก็ยังเป็นคนแรกที่จะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาและท่านนาบีก็เป็นคนแรกที่จะได้เข้าสวนสวรรค์และท่านนาบีก็เป็นคนเดียวที่จะได้รับสิทธิ์ในการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ที่มีต่อประชาชาติของท่านในวันกียมามะพี่น้องครับ ลักษณะต่างๆมากมายของท่านนาบีมุฮัมมัดสลลัลฮุอะลัยวะซัลลัมนั้นเป็นแบบอย่างที่จะให้เรานั้นได้ํำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้ชีวิตของท่านและในวันนี้นะครับอยากจะหยิบยกหนึ่งในคุณลักษณะของท่านนาบีมุฮัมมัดสลลัลฮุอะลัยวะซัลลัมซึ่งจะทำให้เรานั้นได้เพิ่มพูนอีมานแล้วก็ ได้ทำให้เรานั้นได้รักท่านนาบีมากยิ่งขึ้นและก็ได้ตระหนักถึงสิ่งที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺสุบฮาานวอตาลาบอกว่าวะอินนะกะและอะลาคูลุลกินอัซิมและมุฮัมมัดเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับคุณธรรมที่สูงส่งที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของจรญยามารยาทอัลลอฮฺสุบฮาานวอตาลาได้เลือกให้ท่านนาบีนั้นเป็นเป็นนบีแห่งมนุษยชาติ และเป็นกุดดัวนะครับเป็นเป็นแบบอย่างแบบฉบับให้กับมนุษย์ทั้งหลายและเราบอกว่าวะมาอัลสันนากะอิลลาราะห์มาตลิลอาลามินและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเว้นแต่จะเป็นความเมตตาแห่งมนุษยชาติทั้งหลายพี่น้องครับท่านนาบีสุลตานะฮมของเรานั้นเล้าบอกว่าวะเราก็ด um ้จาอักุมมินอังฟุซิกุมนะครับ ว่าเราก็ได้จะอากุมรอซูลุมินอังฟุซิกุมและแน่นอนนะครับได้มีรอซูลท่านหนึ่งอาซีซุนอะเลหิมาอะนิตตุมนะครับจะนบีคนนี้ที่มาจากพวกท่านนั้นจะเป็นคนที่มีความกังวลนะครับฮาริซุนอะเลกุมนะครับจะมีความกังวลต่อความเดือดร้อนของบรรดาผู้ศรัทธาและท่านก็จะมีความห่วงใยและความเมตตาและความสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นี่คือคุณลักษณะของท่านนาบีของเราท่านนั้นได้หวงใยต่อประชาชาิของท่านและการที่ท่านนาบีได้ถูกส่งมานั้นเป็นหนึ่งในความเมตตาที่อัลลอฮฺสุบฮานุตาลาประทานให้กับบรรดาประชาชาิทั้งหลายพี่น้องครับหนึ่งในคุณลักษณะหนึ่งในคุณลักษณะของท่านนบีนั้นเดนบีมักจะมีความห่วงใยต่อประชาชาติของท่านบ่อยครั้งที่เราเห็นท่านนาบีนั้นหลั่งน้ําตาออกมาอันเนื่องมาจาก ความกลัวของวันอาคเรา์วความกลัวที่จะเกิดขึ้นที่บ่าคนหนึ่งนั้นจะถูกสอบสวนที่เบ่าคนหนึ่งนั้นจะถูกลงโทษพี่น้องครับท่านอนับฮุลลอฮะสัลลัมได้ไปเยือนที่กุโบต์และท่านนาบีก็ร้องไห้ท่าน,นาบีบดุลลอฮ์ไดขออัดมอาร์ต่อานะฮูวะตลอลาเพื่อที่จะให้อัอม์นั้นได้เมตตาต่อประชาชาติของท่านท่านก็ร้องไห้พี่น้องครับท่านอมมิหม่ามอิบนกยยิมบอกว่าอะไรครับ การร้องไห้ของมนุษย์นั้นย่อมมาจากหลายสาเหตุด้วยกันการร้องไห้ที่มาจากการสงสารผู้อื่นการร้องไห้มาจากความกลัวความร้องไห้มาจากการเสียใจและการร้องไห้ที่เกิดจากความรักและความห่วงใหญ่พี่น้องครับฉะนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ ت ع บอกว่าวะอันนะฮูหัวอัดฮะกะวะอับกะแท้จริงอัลลอฮ์นั้นได้ทําให้หัวเราะและได้ทําให้ร้องไห้ในความหมายตรงนี้พี่น้องครับบรรดาผู้ศรัทธานั้น เขาจะร้องไห้ในโลกนี้แต่ในวันโลกหน้าเขาจะหัวเราะอันเนื่องมาจากความสุขที่เขาได้รับแต่ร้องไห้อันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตการขออภัยโทษและการลำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับทำให้เขาต้องร้องไห้แต่ในวันโลกหน้าสําหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นพวกเขาก็จะมีแต่ความสุขและความหัวเราะวะอับกาพี่น้องครับแต่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธบรรดาผู้ที่ไม่อีหมานเขาจะหัวเราะในโลกนี้ เขาจะมีความสุขความเพลิดเพลินในโลกนี้แต่ในวันโลกหน้าเขาจะเป็นผู้ที่จะร้องไห้อันเนื่องมาจากเขานั้นได้หลงผิดและก็ได้กระทําในสิ่งที่ไม่เป็นความดีเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้มีความสุขในวันโลกหน้าพี่น้องครับฉะนั้นในวันนี้นะครับหนึ่งในลักษณะของท่านศุลล์สโลลลอฮฺมาเลวะสลัมนั้นเราสังเกตได้ว่าในชีวิตของท่านศุลล์นั้นถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเป็นศาสนทูต ถึง o, แม้ว่าท่านจะเป็นรอสุลลอฮ์เป็นคนที่อัลลอฮ์แต่งตั้งให้ท่านานั้นได้มาเป็นนบ,บีของประชาชาตินี้แต่ความสรรมาัมะถะความสันโดษความหิวก็ยังประสบกับท่านนบ,บีมุฮัมมัดสลลัลฮวะลาสัมนี่คือแบบอย่างที่มีเกียรติพี่น้องครับความกังวลของท่านนบ,บีที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพี่น้องครับท่านนบ,บีนั้น เป็นผู้ที่มีความหิวเหมือนมนุษย์ทั่วไปความหิวบ่อยครั้งที่ได้ประสบกับท่านนี่คือท่านศาสดามุฮัมมัดของเราท่านนบ,บีมุฮัมมัดของเราพีน้ครับแต่เราดูในชีวิตของเราประจําวันนะครับมีใครไหมที่ว่าเขาหิวสามวันติดโดยที่ไม่ไม่มีอาหารที่ตกลงถึงท้องของเขาเลยก็นะครับในปัจจุบันแทบจะไม่มีนะครับพี่น้องครับ ผมอยากจะหยิบรกเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์ฮะดิษบทนี้ให้พี่น้องได้รับทราบถึงออแล้วเราก็จะได้ทบทวนตัวเองว่าเรานั้นขอบคุณอลัลลอฮ์มากน้อยแค่ไหนพี่น้องครับฮะดิษบทหนึ่งรายงานจากท่านอบูฮุเรรอในวันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านอัลสุรลรอได้ออกมานะครับในสำนวนของฮะดิษบอกว่าาตะย u มหรือเอาไลล่ละนะครับออกมาในยามค่ำคืนหรือในวันหนึ่งเนะนี่ยในในช่วงของเวลาหนึ่งของกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ คนเขาไม่ออกกันมานะครับแล้วปรากฏว่าท่านอัลลสลลส,ลลลสลลลลอฮฺสัลลลอฮฺหัวเลสลัมนั้นได้พบท่านอบูบักและท่านอุมัดและท่านนาบีก็ถามว่ามาอัคราจากุูมามินบ่ยูตที่กุมาฮาดิฮิซานบีก็ถามว่ามันมีสิ่งใดหรือที่ทําให้พวกเจ้าทั้งสองเนี่ยท่านอบูบักกับท่านอุมัดเนี่ยออกมาจากบ้านในยามนี้ในเวลานี้ซึ่งเป็นเวลาที่เขาไม่เขาไม่ออกกันนะครับ ก็ลอัคราจนานะครับนบีบอกว่าอะไรครับเขาทั้งสองก็บอกว่าเราเนี่ยออกมาอันเนื่องมาจากเรามีความหิวนะครับเรามีความหิวมากคือมันหิวไม่มีอาหารที่จะรับประทานพี่น้องครับอัลลอฮฺและนบีสัลลัลอฮฺอะลัยวะสัลลมได้กล่าวว่าว่านัีนและอัครเจนดีอัครเจกุมากุมนะครับนบีบอกว่าฉันก็เหมือนกับพวกท่านนะครับขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานวะตะลาว่าที่ฉันออกมาเนี่ยก็เพราะว่า ฉันก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับท่านทั้งสองคือนับดุบีเขามีความหิวพี่น้องครับนะครับในทุกวันนี้นะครับพี่น้องเราไม่ต้องรอให้เวลาเราหิวเราก็สามารถที่จะกินอาหารที่อยู่ในตู้ในบ้านของเราอย่างได้กว่าเป็นเป็นอาหารที่แบบเราสามารถที่จะเลือกกินได้เลยพี่น้องกับไปดูพี่น้องดูชีวิตของท่านอับดุลเบียรลลัลฮวะไัสซัลลัมออกมาเพราะความหิวพี่น้องครับและปรากฏว่าท่านอับุลเบ์สุลลัลฮอะไลลัลซัลลัลลมก็ได้ชวนท่านอบูบักและท่านอุมัตนั้นไปยัง บ้านของท่านอบูไฮซัมนะครับ euh ซึ่งเป็นเป็นชาวอันซอร์ในท่านนั้นก็มีถวนอินทปารามมีสวนอินทปารามมีมีแกะนะครับซึ่งปรากฏว่าเมื่อท่านอบบีสุลลอฮฺบรูฮิสลาลไปบ้านของท่านแล้วเนี่ยฟาลัมมาระอัตฮูมาระนะครับได้เห็นท่านได้เห็นภรรยาของท่านอบูไฮซัมนะครับและภรรยาของอบูไฮซัมก็บอกว่ามารฮับันวะอัลลัลนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับให้กับ นบ,แบนีและก็บรรดาสหายแล้วก็ท่นานอัสุลลละอัสสลลละเลมถามกับนางว่าไอ้นาฟูลานหมายถึงสามีของนางไอ้นาฟูลานนางก็บอกว่าสามีของฉันเนี่ยนะครับไปเอาน้ํานะครับไปเอาน้ํามาแล้วปรากฏว่าเมื่อสามีของนางกลับมาเนี่ยฟานาจรออิลารอซูลิลลา์วะซอฮิเบยีฟะกอลาอัลฮัมดุลิลลาห์มาอาดุนยุมอักรัมอัลยาฟามินนีนะครับ เมื่ออบูไฮซัมกลับมาแล้วก็เห็นท่านอัสลูร์เรอยู่ที่บ้านกับสหายของท่านสองท่านอบูไฮซัมก็กล่าวว่าห้ามดุลิลามวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ในวันนี้ไม่มีใครที่จะเป็นแขกที่ดีที่สุดสำหรับชนแลวก็คือนบีเป็นแขกของเขาและสหายของท่านนะครับเป็นชาวสวรรค์เนี่ยได้มาเป็นแขกของท่านอบูไฮซัมพี่น้องครับอบูไฮซัมกล่าวอัลหัมดุลิลล์พี่น้องครับขอบคุณต่อละมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮสุบฮานุอิตาลาที่ได้มีโอกาสต้อนรับแขกที่ดีที่สุดพี่น้องครับ หลังจากนั้นต่อมาครับท่านอบูไฮเซมก็เลยไปเอาเข้าไปในสวนอินทผลัมนะครับไปไปตัดอินทผลัมซึ่งปรากฏว่าในอินทผลัมเนี่ยก็จะมีมีมีทั้งสุกหำหามมีทั้งสุกแบบระยะสุดท้ายสุกแบบสุกดิบนะครับสุกครึ่งนะครับครึ่งดิบครึ่งสุกนะครับก็มีหลายหลายรสชาตินะครับแล้วก็เอามาให้ท่านอัสลลลอฮฺอัสล็ลลอฮฺฮุวาลวะซัลลัมรับประทานและปรากฏว่าท่านอัสลลลอฮฺก็รับประทานอาหารเสร็จ <łość> Harriet, รับประทานอินทรพาลแล้วเนี่ยอบูไฮซัมก็ต้องการที่จะเชือดแกะตัวหนึ่งให้กับท่านอัสลอห์และก็ท่านอัสลลอห์ก็บอกว่าอียะกะวลฮาลูบนะครับคือนบบีบอกว่าคือเมื่อเมื่อไอซัมเนี่ยเมื่ออบูไฮซัมจะไปเชือดแกะเนี่ยก็นบีก็บอกเตือนว่าอย่าไปเชือดแกะที่มันมีน้ํานมนะครับ นะครับให้เชื่อตัวอื่นนะครับตัวที่มันเป็นวัยรุ่นนะครับหนุ่มสาวเพราะว่าบางทีแกะที่มันมีน้ำหนมเนี่ยม,มันอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องอย่างอื่นหรือแกะที่มันกําลังท้องอยู่นะครับอบูไฮซัมก็เลยเปฏิบัติตามคําสั่งของท่านรอสุลลลอฮฺสัลลัลลอฮฺมุฮัมมัดสลัมพี่น้องครับในช่วงท้ายเมื่อท่านนับีและอบูและบรรดาสาหายของท่านท,ทั้งสองคืออบูบักและอุมัตนั้นได้รับประทานอาหารจนอิ่มฟุกอาลารอสุลลอฮฺสัลลัลลอฮฺมุฮัมมัดเล่ออัิ ท่านนบ,บีก็พูดกับท่านอบูบักคและท่านอุมัดบอกว่าัลล an ัีนับซีบียะดีละตุสอลุนนอันฮาดันอิมยอมังกียามะนบ,บีบอกว่าฉันขอสาบานนะรับด้วยกับชีวิตของฉันนะครับว่าละตุสอลุน์นะครับแน่นอะนะว่าพวกเจ้านั้นจะถูกถามอันฮาตันอิมนะครับความสุขความปวดปานที่พวกเจ้าได้รับยอมมังกียามะได้วังกียามะนะครับในเมื่อพวกเจ้าออกมาจากบ้านของพวกเจ้าเนี่ยในสภาพที่หิว และไม่ได้กลับไปเว้นแต่ว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับเนี่ยมาความโปรดปานของลอสุบะฮาโนอาตละพี่น้องครับในฮะดีษบทนี้เนี่ยเป็นฮะดีสที่พูดถึงความสมัมาทะพูดถึงชีวิตของรอสุรุลลอฮ์ที่ว่าในแต่ละวันนั้นแทบจะไม่มีอาหารจะกินไม่มีอาหารที่ตกถึงท้องของท่านนาบีของเราเลยนะครับและท่านนาบีก็มีความอดทนต่อความยากลําบากที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องครับ เราจะเทียบกับชีวิตของท่านรอสุลโลเนี่ยแน่นอนเราเทียบไม่ได้นะครับในทุกวันนี้อะไรครับอาหารที่เราเรากินเรากินหนึ่งวันเนี่ยบางทีถ้าเราไปเทียบกับอาหารที่ท่านรอสุลมีเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นอาหารหนึ่งปีให้กับให้กับท่านนบีให้กับกบ,บาารรดาซอฮาบะของของท่านนบีเขาได้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ไม,ไม่ไม่เท่าสําหรับของบางคนในครัวเรือนพี่น้องครับในวันในทุกวันนี้เนี่ยเราอยากจะนึกกินอะไร มันเหมือนสวรรค์พี่น้องครับเราก็ขับรถออกไปซื้อเราก็เลือกตามที่เราต้องการอยากจะกินอะไรอยากปรารถนาในสิ่งใดในตู้เย็นบางทีเรากินแล้วทิ้งงคว่างๆซื้อมาเยอะแยะ,ยะ,ยะมากมายพี่น้องครับแต่แต่ท่านอนบดุลลอฮฺสัลลัลลอเมื่อได้รับประทานอาหารท่านก็กลับกังวลว่าสิ่งที่เราได้รับนั้นนะครับอาหารที่เรากินไปนั้นแน่นอนมันจะถูกสอบสวนในวางกิยามะนี่ท่านนาบีพี่น้องครับแต่ในทุกวันนี้ชีวิตของเราครับซื้อกิน นะครับกินไม่หมดเราไม่ชอบเราก็ทิ้งนะครับบางทีเป็นการฟุ่มเฟือยในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรต่างๆมากมายจีปาตะพี่น้องครับให้เราระม,มัดระวังในการใช้ชีวิตและเรานำแบบอย่างของรอสุลลอฮ์มาเป็นแบบอย่างให้กับเราในการใช้ชีวิตเพราะสิ่งเหล่านี้เราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะพี่น้องครับถ้าเราสุลลอละสุลลอละสลับมีความกังวลมากฉะนั้นพี่น้องครับท่านอบูฮุเรอบอกว่าอะไรครับกาในบุรุบิอาลีรอสุลลลาฮิลาลุนซุมมันฮิลา นะครับคือเดือนแล้วเดือนอีกนะครับเห็นแจนเซียวตอนเข้าเดือนนะครับพอออกจากเดือนก็เห็นแจนเซียวเพื่อที่จะเข้าเดือนใหม่ปรากฏว่าลาตูก็ดูฟีบุยุที่หิมใชอุนมินันนาคือไม่ปรากฏว่าในบ้านของท่านนบีนั้นมีการจุดไฟเพื่อที่จะปรุงอาหารหรือทําขนมปังพี่น้องครับก็ลูบิไอชัยอินกาโนยาชูนายอาบาฮุไรหรอกแล้วก็มีคนถามแล้วก่อนบีก็อยู่ยังไงล่ะในเมื่อว่าเดือนนึงเนี่ยนะครับเดือนชนเดือนเนี่ยเดือนใหม่เข้ามาเดือนหน้าอาหารก็ไม่มีกินไม่เคยจุดไฟเนี่ย ท่านอบูฮุเรต์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าอะไรครับอัสวดานอาหารชนิดที่เป็นสีดำสองสองอย่างก็คือ,อต้มรวนมาอยู่กับอินเตอร์พาลัมกับน้ำพี่น้องครับอัลลอฮฺอัลอักบัรลาฮอลลวะลากูะตะอิลลาบิลลาฮินะลิณาซีมสุบฮานัลลอฮฺพี่น้องครับ,น,บ,น,น,รบนี่คือชีวิตของศาส,ะสะนาศาส,ะสะนาทูตของเราพี่น้องครับแบบฉบับที่ดีเลิศมีแค่เพียงอินเตอร์พาลัมกับน้ำพี่น้องครับบางครั้งก็มี เพื่อนบ้านน,น,นําน้ํานมนําอาหารบางอย่างมาให้นะครับพี่น้องครับนี่คือชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาชีวิตของผู้ที่เขานั้นไม่ได้กังวลถึงการใช้ชีวิตในการที่เขาจะมีความสุขสบายในโลกนี้พี่น้องครับเพราะอะไรครับชีวิตในโลกหน้ามันจีดังยั่งยืนชีวิตในโลกหน้าที่มันสุขสบายมากกว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยพี่น้องครับแต่แต่ในทุกวันนี้ชีวิตของเรานะครับชีวิตของเราการกินการอยู่นั้นเป็นเรื่องสําคัญมากกว่า อะไรอื่นใดพี่น้องครับฉะนั้นท่นานอัลสุลลอฮ์อบอกว่าอะไรครับให้เรานั้นระมัดระวังว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะถูกสอบสวนในวันเกียรติล์ล l l a ์บอกว่าว่ากุลูวะชรบุวะลาตุสริฟูอินนหูลายยูฮิบุนมุสลิฟินจงกินจงเดิมแต่อย่าได้สุรุ่ยสุร่ายอย่าได้ฟุ่มเฟือยนะครับฉะนั้นเรามีกินนะครับเราก็กินเฉพาะเราที่มีความปรารถนาไม่ใช่เห็นอะไรแล้วก็เก็บซื้อมาเก็บเอาไว้นะครับและสุดท้ายเราก็ไม่ได้กินเสียไปก็ทิ้งไปนะครับฉะนนั้ ให้เราระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับเครื่องใช้ส่วนตัวพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้บางครั้งเราใช้จนกระทั่งว่าเราลืมนะครับใช้จนกระทั่งว่าเราลืมว่าสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามเนี่ยมันอาจจะเป็นโทษสําหรับเราครับบางครั้งสิ่งที่มันไม่มีค่าสําหรับเรามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าสําหรับคนที่เขาไม่มีฉะนั้นพี่น้องครับให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหารการกินเรื่องการแต่งตัวนะครับเพราะาาเราบอกอะไรจงกินจงดื่มแต่ ยัได้เป็นคนซุรุ่ยซุร่ายเพราะอะไรครับว่ามาบิคุมมินเนมาตินฟอร์มินัลล์เพราะเนมัดต่างๆความปวดปานที่ที่ได้มานั้นมันมาจากอลอสสุบฮานวุมาตาลาทั้งสิน้นนะครับฉะนั้นพี่น้องครับขอให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่ที่รู้จักขอบคุณต่ออลอสสุบฮานอุตาตาลาในความปวดปานต่างๆมากมายที่อัลอสให้กับเรานะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั้นแน่นอนนะครับถ้าเรายิ่งใช้มากนะครับมันก็ยิ่งทําให้เรานั้นรู้สึกที่จะ ไม่ไม่ไม่รู้คุณค่าของความปวดปานของอลอสุบฮานวัตาลาที่อัลลอฮ์ประทานนะครับอัลลอฮ์ประทานให้กับกับเราทั้งหลายจากการใช้ชีวิตนะครับขออภัยโทษฉะนนั้นแล้วนะครับอัลลอสุบฮานอัตาลาบอกว่าซุมมาละตุสอลุูนนยามาอิซินอานินนาอิมนะครับซุมมาละตุสอลุูนนยามาอิซินอานินนาอิมในสุราอัตตะกาสุดอัลลอฮ์บอกว่าลแน่นอนสู่เจ้านั้นจะถูกถามถามอะไรครับ เยามาอิซินในวันเกี่ยมัตินั้นอานินนาอินจากความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราทําอิบาด้ไหมเรามีอาหารการกินแล้วเราเคยขอบคุณต่ออัลลอด์ไหมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความปวดปานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสุขภาพของเราที่อัลลอฮ์ให้เรามาแล้วนะครับแล้วเรากลับไม่ลําลึกถึงอัลลอฮ์หรือสิ่งต่างๆมากมายที่เราได้รับเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์สุดา,าราะานมตลอแน่นอนนะครับมันก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่จะทาให้เรานั้น ลืมเนี่ยมะลืมความยิ่งใหญ่ของละซุปฮานอตาลาที่ประทานให้กับเราฉะนั้นพี่น้องครับก็เป็นเรื่องเล่าจากฮะดีสบทหนึ่งถึงความหิวนะครับความสัมถติของท่านนบีสุลล์รอยสลามให้กับพี่น้องเพื่อที่จะนําไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับเราทั้งหลายนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับอินชาอ์ในค่าคืนต่อไปหรือครั้งต่อไปก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณลักษณะของท่านนบีนะครับแบบฉบับที่ดีกุตูวตุนฮัสนา เพื่อที่จะให้เรานั้นได้นำมาคิดและทบทวนชีวิตของเราต่อไปนะครับก็ขอดวงอัลลอสุบหาฮณอัตลาให้เราเป็นผู้ที่รู้จักขอบคุณความโปรดปานที่อัลลอฮฺประทานให้และให้เราสํานึกว่าสิ่งที่เราได้รับนั้นมันมาจากอัลลอฮฺและอัลลอฮฺก็จะสอบสวนจากสิ่งที่เราได้รับอัสลามุอะลยกุมมุลลมตุลลอฮิวะบริกาตุ